อือหือ
อืมต้นดอกใหญ่มันขุดง่ายอยู่เนาะ
ที่เดิมจ้ะพี่น้อง ยังบ่เสร็จจ้ะสามมือไปแล้วจ้ะบองเดียวเนี่ย พ่อของสวยๆงามอยู่จ้าถ่ายพี่น้องมาอีกทีจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกหัวดำจ้ะดอกงามงามเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะทางปุ่นนำ มีแต่งามเลยพุ่นน่ะ หัวจุ่มงามขนาดที่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ยังงามจ้ะ ขุดกันเลยจ้ะพี่น้อง น้องน้อย
สวัสดีจ้า มาขุดเห็ดจ้ะ
พ่อคอยทางเราเนาะลูกเนาะ
จ้ะ ขุดยากเนาะ
ขาใหญ่ๆอวบๆด้วยจ้ะพี่น้อง
บ่ได้ตะกร้ามานำเนาะ
เอาบ่คิดว่าสิเห็นเห็ดนะลูก
ดอกน้อย ทิ่มยากจังหน่อยดินมันเหนียวจ้ะพี่น้อง
ฝนตกเด้ลูก
โอ้ยให้ได้บอกเนาะ
หักซ้ำน้องน้อย
อ๋อมันจิ้มง่ายอยู่ดอก
จิ้มง่ายเลย ยังโพมเลยนะลูกเนาะ
จ้ะ
ขาใหญ่ๆเลยตัวเนี้ย
จ้ะ เห็ดปลูกใหญ่เนี่ยปลูกหัวดำอันใหญ่เนาะมันมีพันธุ์น้อยกับพันธุ์ใหญ่เนาะแม่เนาะ
มีแล้วแต่ดินลูก แล้วแต่ดิน
ฮ้อนขนาดเห็นแต่เศร้าๆเลยจ้ะพี่น้องนี่
วันที่ยี่สิบสองแล้วลูกเราเห็นแต่เศร้าขนาดเลยจ้ะ มาเอาทางไหนก่อนลูก
นี่ดิ
ระวังเหยียบนะมีไหม
อืม งานไกลไกลพี่น้องบ่ได้เฮ็ดใกล้เฮือนเด้อจ้า
เพื่อขี่รถมานะลูกเนาะ
จ้า ถ้าอยู่ใกล้เฮือนคงสิกลับไปเอาตะกร้าอยู่ดอก
น้องนุ้ยอาจจะพอชำนาญคือพ่อนะลูกเนาะ <laughs> อืมขาลากปาล์มด้วยจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่หลายเนาะน้องนุ้ยดินเลยเกาะเลยทีนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ป๊าดตัวนี้ขาใหญ่ขนาดนี้
โอเค ติดหากปาล์มนำ
อือหือ
ขานะใหญ่สักโป้มือ เนี่ยเซฟพี่น้อง ดอกใหญ่อ้วนเซฟ กินกันหย่ำกรุบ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 เลยเด้อจ้ะ
แซ่บเหรอ
จ้ะ
เห็ด
รุ่นนี้เอาไปดองแห้งแซ่บแม่
แซ่บคือกันรุ่นนี้ค่ะ
ดอง รุ่นนี้มันสิหวานกว่ากันจ้ะ
เอาเก็บเก็บเก็บดอกก่อนลูกเก็บดอกก่อนหักนะ
มันแตกลงหมด
อืม
ตัวนี้ไม่แตกตัวนี้ไม่หื้อแล้วเนาะ
เห็นหอมหอมยางเข้ามาเห็นแต่ทางทับ ตอนเก็บทางบ่เห็นเลยนะ
เสือยังบ่ใหญ่
ยังบ่ใหญ่ตอนนั้น บ่ได้แท้กับบ่เห็นเนี่ยเนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ ดวงอยู่ที่ดวง
ไปเอาทางนี้มาเลย จ้ะพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนลูก
อือฮึ
บ่เขี่ยดินออกก่อนจากมีดนะ ระวังบาดมือด้วยนะ อืมขาบ่ได้ซ้ำน้องน้อย
ขานี่มันมันกรอบมันบ่คือเห็ดโคนเด้ โคนมันจะได้นะขานั่นเนาะ มันค่อยกรอบไหม นี่ก็หาหัวมันเนี่ย ขามันแซ่บแซ่บได้เฮ็ดอันนี้ หวาน แต่มันบ่ค่อยได้ทั้งขาหลาย มันกรอบมันหักง่ายจ้ะ
กรอบง่ายเนาะ
จ้ะนี่นี่เห็นกำลังแตกตัวนี้ เห็นบ่พี่น้อง
ว้า
กำลังแตกขึ้นมา
กำลังโผล่เลยจ้ะพี่น้อง
นังแกลกเลยพี่น้องเห็นบ่ สูตรน้อยเดียวก็หักเลยจ้ะ เบาบาง
อือเอาโมหลุมออกมันดีกว่าน้องน้อย กำลังโผล่เลยนะลูก
จ้ะ ถือว่าเห็ดหลายอยู่ได้หน่อยเนาะ
หลายอยู่น้องน้อยคน เดี๋ยวพอนะ
ดอกนี้เห็นดอกพวกใหญ่พี่น้องหมดคนน่ะ ใส่ถึงห้อยเหยียบเฮาบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแล้วน้องน้อยไผสิไปเห็นเนาะ
นี่ห้อยเหยียบ ตัดทางมันในมือสุดท้ายพอดีเนาะ
ข้าบ่ย่างมานับกะบ่เห็นซ้ำพี่น้องจ้ะ สลุงย่างมานับทางจ้ะ
อะไรจากต้นเนาะ
ต้นปาล์ม ย่างมานับต้นปาล์มจ้ะก็เลยเห็น เพราะว่าห่างทางปกอยู่บ่ฮู้ได้ว่าเห็ดออกตรงนี้
ตัดหลายปีแล้วก็บ่ค่อยได้เนาะแม่เนาะ
ฮักมันดอกน้อยเป็นอะไรลูก
มันกรอบอะแม่
ดินเหนียวกันนะ
บ่รูปออกมันจะไปถึกตัวอื่นมันก็เปื้อน
มาเลยเนี่ย
อืม <laughs> ดังกรอบเลย
อืม โอ้ย
ติดกันมาเลยทั้งวันเนี่ย มันจะพี่น้อง โอ๊ยปวดขา
เอาตัวใดก่อน
ตัวนี้ ก่อนก็ได้เก็บดอก ดอกโผล่ขึ้นมาแล้วมันจะขุดง่ายจังหน่อยนี่
ขุดง่ายเลยตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ย อันนี้ขาใหญ่ๆอวบๆเลยเนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ แมงใส่แมงมันกินเนาะ
ดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้อง แมงกินแมงกิน
โอ้ยมีดอกเนาะนึกว่ามีแต่ใบอันมีก้านต้นน้ำเนาะอัน ดอกน้อยอันนี้ อืม
ตัวนี้ให้ขาใหญ่เห็นปะ
พี่น้อง
โอ้ยหินก็หลายขนาดนั้น
ยาวเติบอยู่เด้อ ขาเพื่อนก็ยาวเด้แต่แค่มันสิได้อยู่บ่ซะมันแหละ เนาะสูนน้อยเดียวก็บ่ได้เลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่
มันกรอบแล้วเนาะ
ข้างในเป็นพุงผมไว้ เผื่อมันเกิดอีก
เอาตัวพี่ก่อนลูก
อือฮึ
<laughs> สูนหน่อยหนึ่งเลย ไม่ต้องเคลียร์เลยลูกไม่ต้องเคลียร์แล้ว
กรอบ
ตัวพี่
นี่ดี
ใส่
นี่
โอ้แม่บ่เห็นเลยนะ เคลียร์ออกจับเจือก่อนแม่ค่อยอันนั้น
มันหักแล้วนี่ ปลาบ่ค่อยมีช่วงนี้
แสดงมาโดนเหยียบแล้วมั้งเมื่อวานเนี่ย
จ้ะ แม่นถึงห้อยเหยียบพี่น้องอันนี้เดือดเดี๋ยวนี้ ดีละบ่เหยียบหมดเนาะ
เอาตัวพี่ หอยเนี่ยกินเนี่ยน้องนุ้ยเห็นไหม
อืมหอยทากบ่แม่
หอยหอยทาก
เนี่ย
เดี๋ยวนี่ดินนะ ได้ไป เอาพุ่นก่อนเอาทางพี่ก่อนเอาทางละลายก่อนลูก
นี่นี่ดอกนี้นะ ดอกไม่ใหญ่
ฝนตกใส่จ้ะพี่น้องดินละเหนียวเนาะน้องนุ้ย
ขุดต่อเปลี่ยนแม่ขุดเนาะ แม่ค่อยขุดกางเกงกลางๆ
<laughs> ธรรมดานะลูก จ้ะได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าหลายกว่าเมื่อก่อนอยู่มีแต่ขาใหญ่อวบจ้ะมันเนี่ย
ขุดยากจังวะ
ดินเหนียวอ่ะลูก เจ้าคงย่างมานับทางจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้เตรียมถุงมือมาจ้ะบ่ได้ฮู้เนาะ เห็นอยู่บ่ลูก
เห็นจ้ะ
พี่น้องเพิ่นเห็นบ่
เห็นอยู่
เหนียวขนาดดิน อือฮึ ขาเป็นขาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า รุ่นนี้แกง
เก่งทั้งดอกเนาะแม่เนาะ
แกงทั้งดอกเลยแซ่บขนาดจ้ะ
หวานมันหย่ำกรุบกรุบกรุบจ้ะพี่น้อง
หวาน
ได้แต่พอกินได้จ้ะพี่น้องบ่พอขายจ้ะ
<laughs> บ่ได้หลายขนาดนั้นนะลูกเนาะ
จ้า แต่กินก็โอ้ยสิบ่พอแล้วจ้ะพี่น้อง
ได้หลายขนาดจังเลยเพราะว่าดอกใหญ่เนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ
เห็นยังบ่ลูก
จ้ะมีแห้งดอกใหญ่
น้องก็จะถ่ายเวอะไปเวอะมาเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิบ่เห็น บ่หลุมออกก็บ่ได้เนาะน้องนุ้ยเนาะ
ดินเหนียว
ติดกันจ้ะ อุ้ยหักแล้ว
มันกรอบอีหลีเลยจ้ะพี่น้อง
กรอบกรอบ
กดเลยจ้า
ดินเหนียวขนาดจ้ะพี่น้อง เขาเป็นดินทรายเนี่ยง่ายเอาง่ายเอาเนี่ยน้องนุ้ยเนี่ย
จ้ะ
เบิ่งขาเบิ่งขาจ้ะพี่น้อง ดังกรอบกรอบแล้วจ้า ปาดพอนะ พอนะ
อืมดอกใหญ่มันขุดง่ายอยู่เนาะ
กดกดง่ายอยู่ลูก
มันโผล่จากดินแล้ว ดอกใหญ่ขนาดเลย
สวยจ้ะ
เนาะ ใกล้จะเต็มถุงยางแล้วเนาะมือนี่
ก็บอกว่าดอกใหญ่แล้วก็สวยดอกใหญ่แล้วก็สวยนำจ้ะพี่น้อง เอาได้ก่อน ได้ก่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ขากรอบกรอบพี่น้องจ้า ยับเข้ามาใกล้ๆดิลูก เห็นยัง ขาเป็นขาเลยอะ
มันมีพันน้อยกับพันใหญ่เนาะแม่เนาะ
แล้วแต่ดิน
บ่แล้วแต่ดินบ่แม่
เคยแม่เคยว่านั่นล่ะ แม่เคยบอกพี่น้องเพิ่นอยู่แล้วแต่ดิน ดินสวยหรือบ่สวยอ่ะ
อืม
เห็นปะ
มีใส่ดินสวยเนาะดอกใหญ่
สวยถ้าเอาตะกร้าตะกร้าสาวลงอีกรุ่นนึงมานะ
เต็มเลยเนาะ
เต็ม ตะกร้าแม่นะ เบิ่ง อือหือดักล็อกน้องเลยเอ้ย ตะพี่ อันนี้ แต่ก็ยังแข็งอยู่เลย โดนหอยกินมาพี่ลูกเอาเลยพี่มาเนี่ย ขุดกันต่อจ้ะพี่น้อง
ยังบ่หมดเด้อจ้า
ยังบ่หมดจ้ายังหลายอยู่ ยังเดี๋ยว เห็นปะน้องนุ้ยพี่น้องเพิ่นเห็นปะ
โอ้ดอกน้อยเนาะ จ้า
พี่น้องเพิ่นเห็นอยู่ปะลูก
เห็นจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เลยจ้า
เดี๋ยวพุดนะ
ถึกเหยียบหัวโบะหัวเบะหมดเนาะ
หอยกินนะบ่ลูก
อืม
นี่อันนี้โดน โดนเหยียบนี่เห็นไหมนี่ โดนเหยียบเมื่อวานเห็นไหมนี่ เพิ่นบ่เห็นเลยลูก เพราะว่าดอกยังน้อยอยู่แล้วมั้งถึงบ่เห็นนะ
จ้ะ
เห็นปะ ว้าว พี่ตัวพี่มาเนี่ย อือ แต่กลอกลูก ดอกน้อยก็ยังนี่น้องนุ้ยอ่ะ
อืม มื้อนี้สิแกงมื้อละสิแกงแม่ไปเจียวเธอก่อนนะเธอนี้ค่อยสิแกง
เปลี่ยนกันบะ
แซ่บๆจ้ะ
อย่าแกงเต็มมาเลย
จ้ะแกงสดน้ำมันฮ้อนแกงแกงบ่ายแกงเลง <laughs> แล้วงานกับเมื่อแกงจ้ะพี่น้อง
อืม สาวไปเลย
อืมบอกนี่มีดอกน้อยอยู่จ้ะ บอกดีจ้าดอกมันโผล่หมดเนาะ
ดอกยังโผล่หมดเลย
อืม
ว้าย นะ
น่าสิถึกเหยียบเนาะนอนเอ็ดเลดอยู่นี่
บ่บ่กำลังโผล่ได้ลูกเห็นปะ
บอกบ่แม่ บ่
กำลังโผล่กำลังโผล่ ป้าพี่น้องจ้าคนน่ะ ได้หลายแล้วจ้า
อืม
โลกว่าแหละ เฉพาะตรงนี้โลกว่าแล้วมาพี่มาเลยลูกมาทางพี่
กับเต็มถุงยางมาด้วยจ้ะ นี่
เห็นปะ โผล่ได้นี่น้องน้อย เห็นไหม
โอ้มีดอกน้อยนะไม่เห็นแน่
เดี๋ยว
จ้ะ
เห็นแล้ว โอ้ยดินก็ได้โคตรแล้ว
มันจ้ะดอกน้อย เพิ่นว่าโอ้ยคือสิบ่เห็นมันดอกมันน้อยจ้ะที่ปล่อยมันบานบ่เห็นเนาะ ถ้าเห็นตอนน้อยก็ขุดเอาเลยจ้ะพี่น้องตอนน้อยให้แกงแซ่บจ้ะ
จ้ะแล้วก็ทางพ้นทางพ้น
ฉันยังเหลืออีกประมาณจักจุ่มแม่
นี่จุ่มนี่แล้วก็จุ่มนั้น
สามจุ่มเนาะ
เอ๊ สวย ไปก่อน คำเสียมาเนี่ยแล้วไวอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเอาตะกร้าใส่เต็มตะกร้าได้จะพี่น้องดอกงามๆเนี่ยแล้วน้องน้อย
จ้ะ อืม
เอาเทิบเข้ามาได้ลูกเพิ่นสิเห็นบ่ พี่น้องเพิ่นสิบ่เห็น นั่นแหละนี่แหละสวยแล้วลูก โหนะขา ขาเป็นขาเลยจ้ะพี่น้อง เหนียวน่ะดินก็ได้ ว้าย ดินเหนียวพี่น้องจ้าดินเหนียว ไปเอาพุดมาเนี่ย เอานี่จุ่มสุดท้ายจ้ะพี่น้อง
จนสุดท้ายเหรอ
อืมจุ่มสุดท้ายเลยลูกหมดแล้วเด้
อ๋อหมดแล้ว
หมดแล้ว อือหือ เดี๋ยวพี่น้องมาสิว่าอันขุดยากขุดซา
อืมขาใหญ่ขนาด
ดอกสวยๆงามๆจ้าโพนนี่ น้องพี่เนาะ
จ้ะ ขาใหญ่ขนาดเลยพี่น้องจ้ะ ใหญ่กว่าโป้นี่ใหญ่กว่าโป้มือเนาะแม่เนาะ
ใหญ่กับโป้มือ ว้ายดังกลอกน้องพี่น้อง
ปอดขาทำไมใหญ่แท้ๆเนาะ
มัน ใหญ่กับโป้มือสาวลุงอีก
เก่งหวานขนาดพี่น้องจ้ะ หมดละเนาะบัดนี้
อันนี้จ้าหมดแล้ว นี่จ้าพี่น้อง จ้าเข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล ด้วยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้ละจ้ะ อย่าลืมติดตาม บ่าวต้อมกับสาวลุงนานๆนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้าฝากไปเฮ็ดงานจ้ะ
จ้าเบิ่งพี่น้อง ได้หลายอยู่ด้วยเนาะ
ได้หลายจ้ะได้หลาย
เบิ่งเด้อพึ่งถึงดูแม่
โลกว่าลูก
พึ่งถุงบ่อ่ะ
ดี
โอ้น่ะ
สวย
โอ้
เห็นไหม
สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไป
ไปจ้ะ